ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอามือนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มที่มาสรุปเลขบน ให้ FC ได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากสูตรนี้ครับเพราะว่าสูตรนี้เขามาเง่า20กว่างวดแล้วครับนี่เลข3ตัวมาตัวนี่ ครับ เอาก่อนอื่นพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับแล้วพ่อแต้มก็สิ พามาเบิงมาสรุปเลขบนเนาะครับ FC เนาะพ่อแต้มจะเริ่มจากสูตรนี้ไปก่อน3ตัว3ตัวมาตัวเดินดี ได้890เนาะครับเนาะ890 890พ่อแต้มเสียไว้นี่ สัตว์เนาะครับ FC เนาะ สูตรนี้ก็บ่ธรรมดาครับ FC เข้ามาแล้ว30งวดครับนี่ เตรียมเขียนไว้อยู่30งวดแล้วนี่2ตัวมาตัวมาได้แค่หลัก10กับหลักหน่วยแค่นั้นนะครับ FC นี่ เมื่อก่อนก็เข้า05เนาะครับ FC เนาะวันนี้ได้9กับ2 9กับ2พอเตรียมเสียงมาลงไว้นี่ ครับ FC สูตรนี้งวดนี้ก็เข้า0เนาะครับเนาะ05งวดนี้ได้6กับ7นี่ครับ FC 6กับ7พอเตรียมเสียมาไว้นี่ ครับ สูตรนี้ก็มาพลาดงวดหนึ่งเนี่ยครับ FC นี่มาพลาดงวดเมื่อกี้ไปล่างเนาะครับเนาะ3นี่ไปล่าง งวดนี้ได้4กับ6 4กับ6พอเตรียมกันสิบ่เอาดอก สูตรนี้ก็หลุดครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย7กับ8นี่ก็หลุดงวดนี้ได้8กับ9 8กับ9พอเตรียมกันสิบ่เอาเนาะครับเนาะเพราะมันมีอยู่แล้ว8กับ9อยู่นี่ ถ้ามันเดินต่อก็มี8กับ9นี่แหละครับ FC บัดนี้สูตรนี้ครับสูตรนี้ก็พลาดไปงวดหนึ่งครับ FC เห็นน้อยเนาะ ก็กลับมาเข้า05นี่ งวดนี้มันได้9กับ0นี่ครับ FC 9กับ0พอเตรียมก็สิเอามาไว้ลงไว้นี่เนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งน้ำกันคักๆเนาะ FC เนาะ สูตรนี้ก็พลาดไปงวดหนึ่งงวด8กับ9ก็พลาด งวดนี้กลับมาเข้า5กับ6งวดนี้มันได้1กับ2 1กับ2พอเตรียมก็จะเอาลงคือกันเอาลงไว้ก่อน1กับ2นี่ เตรียมจะลงให้ฟังนี่ ครับสูตรนี้ก็ พลาดแต่หลายงวดแล้วนะครับพลาดแต่พัด4กับ5มาพลาด พลาดงวดเดียวนี่ก็เดินดีครับนี่ ล่าสุดก็มาเข้า0นาะครับเนาะได้0กับ1ก็มาเข้า0 5งวดนี้มันได้8กับ9อยู่ครับ FC นี่8กับ9ครับ สูตรนี้ก็พลาดงวดหนึ่ง ก็มาเข้า7 1 7ก็มาเข้า0 5แต่ว่าพอเตรียมก็จะลงกันนี่2 3 5นี่ นะครับเนาะ2 3 5ไว้นี่ครับ FC 2 3 5แทบจะบ่หลายสูตรดอกมันจี FC ก็สิว่าหลายเนาะ <laughs> เดี๋ยว สูตรนี้งวดมึงนี่ก็หลุดเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ได้8กับ9แต่ว่าพอแต้มก็เว้าดอก FC เบิ่งซื่อ สำคัญครับเลขสูตรนี้ ว่ามันได้7กับ0กับเข้า0เนาะครับเนาะเลขบนอันนี้6กับ9สังเกตนะครับเด้อเลขศูนย์นี้เราเตรียมจะให้เบิ่งก่อน เอาเริ่มมา8118นี่ครับเนาะมานำกัน เอามา19มาหลุด ก็แล้วมาออก69สังเกตเบิ่งครับ69นี่งวดนี้มันได้69มันออก96บ่ครับนี่ แต่ว่างวดนี้มันได้69อีกนี่69พอเตรียมก็สิเอาไว้ให้กันเนาะครับเนาะ6 6กับ9ทั้งหมดทั้งมวลมันเลขคือเลขบนนะครับที่งวดสูตรนี้ก็156งวดที่ผ่านมาก็เข้า5งวดนี้ก็823 823พอเตรียมก็จะลงเนาะครับเนาะ8 2 3สัตว์นะครับ FC เนาะ ลายสูตรอยู่ห้องพ่อแต้ม อันนี้ก็ลุดๆเข้าๆก็บ่เอาดอกได้8กับ9นี่ก็บ่เอา สูตรนี้ก็มาหลุดงวดหนึ่ง ก็กลับมาเข้าอีก05งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ได้8กับ9อีกมันหลายแล้วครับ8กับ9นี่พ่อแต้มบ่เอาลงดอก นี่สูตรนี้ครับ FC 0กับ5มานำกัน เนาะครับเนาะเลขบนของพ่อแต้มเด้อนี่ คันเฮาสิว่าไปข้างบนข้างล่างก็แม่นนี่5นี่เนาะครับเนาะวันนี้มันได้2กับ7นี่ครับ2กับ7พ่อแต้มจะลงให้ฟังนี่ ครับ FC พ่อแต้มเดี๋ยวซ้ำนี่ละ FC มันหลายแล้วนี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มสรุปก่อนมันสิคลิปยาว บ่ต้องนับเลยนะครับ FC เนาะเก้านี่1 2 <laughs> มันสิบ่นับ3 4 5เทียบเอาเลย 9ฟังนี่ครับ FC เดี๋ยว 1 2 3 4 2 2นี่มี1มี2มี3มี4มีกี่เอา2ไว้ก่อนครับ FC 2 6อยู่ฝั่งนี้สูตรนี้เคยมานำกัน พ่อแต้มสิเอา1 2เอา3นี่ตัวหนึ่ง7นี่ตัวหนึ่ง พ่อแต้มจะเอากันไว้นะครับเรื่องนี้เด้อ เพราะเลขสูตรนี้พ่อแต้มเราฟังนั้นมานำกันนี่6นี่ สิบ่หลายหางดอกครับ FC นี่ พ่อแต้มนี่จับคู่เลยครับนี่ เลขบนนะครับเด้อ เดี๋ยวพ่อแต้มจะตัดให้อีกอยู่ดอก 9 2 9 3 9 7 9 6 พ่อแต้มจะเอาซ้ำนี่ครับ FC วันนี้พ่อแต้มเสียวนี้มาให้เบิ่งครับ งวดที่ผ่านมา05เข้า ล่าง53เข้า งวดนี้พ่อแต้มขอฟันธงตัวเดียวนะครับเด้อ FC บนนี่พ่อแต้มขอฟันธง9ตัวเดียว มันจะมี90 91 93 94 95 96 97 98ตัวที่มันส้นกันบานนี่ครับ FC ตัวใดบ่มีพ่อแต้มมีตัดเลยครับ สัตว์บ่ครับ FC อยู่ในนี้บ่มี92ครับ FC 92บ่มีพ่อแต้มมีตัดเลย92นี่ครับ สิมี91 91พ่อแต้มบ่ได้จับ สิมี93 94บ่ได้95 96 97 95 95บ่มี97 96วันนี้พ่อแต้มสิขอเพิ่มตัวหนึ่งครับ FC ให้เป็นเลข4หาง เพราะว่าเลขตัวนี้มันก็งามนะครับ FC มันเป็นไง คือ95นี่ครับ FC พอเตรียมเขียนใหม่บ่ครับเขียนใหม่เนาะ บน93 96โอ้เขียนงามท่าน FC ได้เนาะ95เนี่ย <laughs> 97นี่คือเลขบนครับ FC บน เลข4หางครับ FC บ่หลาย วันที่1 สิงหาคม 65วันนี้เลขวิ่งครับวิ่งบน <coughs> วิ่งบนพอแต้มขอฟันธงตัวเดียว <coughs> 9ตัวเดียว ครับ FC พ่อแต้มให้ไป4หาง 93 95 96 97นี่คือเลขบน วันที่1สิงหาคม65นี่ครับ FC 4994นี่ดับนะครับ FC นี่พ่อแต้มเฮ็ดไว้แล้วนี่4994นี่ดับ77ดับ83 99 99กระดับ เนาะครับเนาะ นี่คือเลขดับ4994เห็นบ่ FC เดี๋ยวพ่อแต้มมาเบิ่งนี่พ่อแต้มเฮ็ดไว้แล้วนี่เห็นบ่ครับ4994คือดับบน บ่มานำกันนะครับบ่แม่นดับดอกเลขบ่มานำกันเว้ากันง่ายๆครับคันว่าเลขดับคือส่ง หนักเนาะ FC เนาะ คือเลขไม่มาด้วยกันเอาเว้ากันง่ายๆซะ มึงจะว่าเลขดับเถอะ <laughs> เลขกองสลากบ่มีเลขดับเนาะครับ FC เนาะเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ FC เลขที่ไม่น่าจะมาด้วยกัน ครับ บัดนี้ เอาซ้ำนี่เนาะครับ FC เนาะบ่ต้องเอาหลายตัวดอกบ่หลายหางเนาะครับ4เลข4หางนี่เลขพ่อแต้มนี่เลขบนนี่ครับ FC ก็บ่หลายเนาะครับเนาะพ่อแต้มให้ ซ้ำนี่ล่ะ93 95ได้ครับเด้อสัตว์บ่ครับนี่ ภาษีว่า89คือยังเรียกล่างอีกละ <laughs> 96 97เอาก็มันก็มีธรรมดาเนี่ยนะครับเนาะ FC คนเฮาต่างคนหลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะผู้ลางคนเขาเจ้าก็เห็น ผู้ลางคนก็ทำท่าว่าไป เนาะครับเนาะ บ้านนี้ครับ FC พอเตรียมสิมีแนวมาให้เบิ่ง นำจักหน่อยเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ใส่ละเลข พอเตรียมเอาไว้ใส่ละเลขบนเลขบน เดี๋ยวนะครับได้ FC แป๊บเดียวเด้อ เตรียมมา FC เบิ่งอยู่ ครับนี่ครับ FC สังเกตเบิ่งนะครับเด้อนี่เลขพอเตรียมนี่9กับ2สังเกตเบิ่งครับมานำกันยากอยู่แต่ว่ามา7007อยู่งวดหนึ่งนี่ครับ ก็มานำกันยากอยู่ดอกโดนโดนก็มานำกันทีนึง30งวดยังไม่หลุดครับนี่ บัดนี้พอเตรียมสิมีแนวมาให้เบิ่งอีกนี่ครับนี่ FC เทียบ ที่พ่อเตรียมเคยเอาให้เบิ่งงวดก่อนแม่นบ่ครับ เป็นหยังเขาคือคำนวณได้2กับ9ขึ้นกับพ่อแต้ม แต่พ่อแต้มได้9กับ2ของเขาได้2กับ9 2พ่อแต้มตัดไปเมื่อกี้นี่เห็นบ่ครับเหลือแต่9เห็นบ่ครับ90 93 95 97นี่ส้นกันกับของพ่อแต้ม ของเขาสิบ่มี96แม่นบ่ครับ FC 96บ่มี บ่มีก็บ่เป็นหยัง พ่อแต้มเอาลง มันก็บ่แน่นอนครับ FC ลางเทื่อเขาก็จับบ่ถูกคือกัน เนี่ย เลขหนังสือพ่อแต้มก็เอามาให้เบิ่งเห็นบ่ ข้างล่างนี่ก็2กับ9เห็นบ่ครับนี่93 95เห็นบ่ ครับ FC เบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็6กับ9เห็นบ่ครับ มี96อันนี้มี96 79บ่ต้องสับสนนะ FC พอเตรียมก็ขึ้นนำ FC เอามาเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน เนาะครับเนาะหลายอันหลายอย่างเอามาใส่กัน มานี่มองนี่ครับเดี๋ยวที่พอเตรียมมาให้เบิ่งนี่อีกมาอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ก็ได้9กับ2มันคล้องจองกับเลขพอเตรียมนี่หรือจะออก92ครับ FC <laughs> พอเตรียมบ่ได้จับให้ได้92แต่ว่า บ่มี92 93 90 93 94 97เห็นบ่ครับส่วนกันอยู่93กับ97ถ้าหลัก2มากก็มีซ้ำนี่แหละครับนี่ FC แต่พอเตรียมตัดแล้วหลัก2บ่เอา นี่คือเอาเก้าตัวเดียวฟันธงเก้าตัวเดียว เก้าหยังคิดว่าอยู่ในนี่ล่ะ FC นี่ มาอีกหน้าหนึ่ง คนละหน้านี่ครับ FC มึงนี่ หน้านี่ครับ เด่นบน สวยแท้งามแท้ <laughs> 2กับ9ครับ FC มีหยัง93 96 98ตัดไป90ตัดไปเหลือส่วนกันกับของพ่อแต้ม93กับ96หลัก2 26 28 20นี่ครับพ่อแต้มเอาสิให้เบิ่ง นะครับเนาะ ดาวบน เด่นที่1 6นี่63 69ถือเข้ากับเลขล่างพอเตรียมให้ FC ไป แม่นบ่ครับ บ่เป็นหยังไปทั้งบนทั้งล่างได้พอเตรียมหูอยู่ บัดนี้เลขล่าง เทียบ เลขบน บ่เอาพอเตรียมบ่มัก บ่มีเก้า เลขล่าง4กับ6ครับ61 63ตัวที่พอเตรียมเด่นให้ FC ไป63 36มี69พร้อมนะครับนี่ FC เห็นบ่6996นี่เห็นบ่ระวัง ครับ นี่ 61 63 65 65นี่ตัดไป68นี่ตัดไปมันจะเหลือ63กับ69นี่ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อระวังมันจะเป็นครึ่งงวดก่อนเลข5นะ5ไปทั้งบนทั้งล่าง เลขล่างออก63เลขบนออก6996มันก็บ่เป็นหยังนี่แหละครับแม่นบ่ครับ FC เดี๋ยวพ่อแต้มเอามาให้เบิ่งนำกันครับ FC เนาะ บ่แม่นพ่อแต้มเอาเลขหนังสือมาให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อพ่อแต้มสูตรพ่อแต้มเอาให้เบิ่งแล้ว ฟันบนตัวเดียว รวยใหญ่ ครับ มีหยัง93 95 96ก็9ดับ90บ่เอา เห็นบ่ครับ เนี่ย เบิ่งใส่กันหลายๆอย่างตัวเฮา FC เนาะ เดี๋ยวมันมีเหลือหนึ่งอยู่ มาเบิ่งหน้า17ครับ FC บานนี่2กับ9เห็นบ่ครับ23 27ถ้า2มานะ มี93 97เห็นบ่ครับ บานนี้ หน้า17เด้อครับเด้อ FC นี่ อันนี้ก็หน้า17ครับนี่ เห็นบ่ครับหน้า17นั่นเห็นสัก17เนาะเบิ่งครับงวดที่ผ่านมา นี่ครับ5กับ8เข้าฟันที่5แม่นบ่ครับ5แต่ว่าพอเตรียมฟันล่างเนาะมันมาทั้งบนทั้งล่าง5นี่เห็นบ่ก็เข้า50ตรงๆเลยโอ้05เข้าตัวกลับ450เข้าโตด เห็นบ่ครับนี่งวดที่ผ่านมานะครับเด้อ FC นี่ เลขยอดเยี่ยมนี่ นี่งวดนี่ นักนักบ่ครับ <laughs> 93 97ครับ FC 097เอา ถ้ามันเป็นครึ่งงวดนี้ครับ FC 450นี่ ถ้าเป็นครึ่งงวดนี้ตรวจไว้ ครับ นี่เอา เบิ่งไว้นำเป็นน้ำกันเนาะครับ FC เนาะพอเตรียมขอ ขอบคุณหลายๆครับ FC ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพอเตรียม เอามาหนาสุดท้าย เห็นบ่ครับ มี93 95 495บาทนี้เลขอยู่ในหมองนี้ ก็มี4กับ9เนาะครับ FC เนาะ เอามีแค่นี้เนาะ FC เนาะ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะพ่อแต้ม ก็ บ่รู้คือกันมันสิออกตัวใดเนาะครับ FC เนาะแต่ว่าสรุปในห้องพ่อแต้มแล้วทั้งหมดทั้งมวลเลขที่พ่อแต้มเฮ็ดได้เลขคำนวณ คือเก้านี่เก้ากับแปดนะมันหลายครับ แต่มาสรุปเอาตัวนี้มาสรุปครับนี่ พ่อแต้มเอาตัวนี้สรุปเดินมาแล้ว30งวดยังไม่หลุดหลักหน่วยหลักสิบแค่นั้น ครับ แปดบ่มีครับมีเก้ากับสอง แต่ว่า FC อยากซื้อไว้ก็มักเอาไว้เด้อครับ9229เห็นบ่7007เห็นบ่ครับนี่ เตือนมานำกัน ครับ พ่อแต้มสิบอกไว้เนาะครับเนาะเลขพ่อแต้มก็มีสั้นมันละบ่หลายหางดอก นะครับเอา แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC พ่อแต้มสรุปให้แล้วเลขบน ฉะนั้นแล้วบานนี้พ่อแต้มก็สิมาขอเว้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ FC พ่อแต้มขอฝากไว้ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ห้ามไปเล่นการพนันที่สิ่งผิดกฎหมายเนาะครับเนาะ ครับจะให้ได้แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อเลือกซื้อเลือกหาลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล FC มัก92ก็เอาลงน้ำก็ได้คันบ่มักก็บ่เป็นหยังเอาแต่ในพ่อแต้มจับนี่ก็ได้ เนาะครับเนาะ ครับเอา แคปหน้าจอให้เบิ่งครับ FC สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่ง มาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะวันที่1สิงหาคม65ให้ถูกหวยรวยเงินกันถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1นะครับเด้อ FC สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ